สวัสดีครับ Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้าน ชัยชาญก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน คลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของ ลัคนาและราศีตุลนะครับ ดูดวงช่วง 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ 2567 ในแง่มุมของการงาน การเงิน ความรัก ตัวเลขนำโชค และเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เรื่องแรกที่จะมาพูดถึงก็คือเรื่องของตัวตนนะครับ ตัวตนของชาว ลัคนาตุลนั้นนะครับ ชาวตุล ถือว่าวางตัวเป็นกลางได้ดีมากๆนะครับ ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะครับ โดยเฉพาะ คนที่ลำบากกว่าหรือฐานะด้อยกว่านะครับ มีความใจดีและมักจะมีเพื่อนฝูงมานั่นเองนะครับ ชอบการเดินทางไปนู่นไปนี่อยู่บ่อยๆอีกด้วย ในมุมต่อไปนะครับ เรื่องของจิตใจของชาวตุลนั้นนะครับ ถือว่าช่วงนี้ปากกับใจตรงกันนะครับ เป็นคนที่เปิดเผยแก้ปัญหาเก่งเป็นพิเศษ แก้เคสยากๆ แก้เรื่องยากๆ ให้ทำเป็นเรื่องง่ายดาย กว่าที่ควรจะเป็นได้ดีอีกด้วย และมีความสามารถที่จะทำงานร่วมกันหรือใช้ความคิดร่วมกันกับคนอื่นหรือหุ้นส่วนได้ดีมากๆอีกด้วย ในมุมถัดไปนะครับก็คือเรื่องของพรสวรรค์ความสามารถพิเศษของชาวตุลนั้น คนชาวตราช่างมีทักษะในการที่จะเข้าใจสิ่งแวดล้อม รอบข้างรวมถึงบรรยากาศรอบข้าง ว่าในอนาคตเนี่ยจะมีปัญหาอะไรบ้าง หรืออุปสรรคอะไรบ้างนะครับ รู้ว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอย่างไรบ้าง หรือจะต้องคุมหนี้สินอย่างไรบ้าง หรือจะต้องในการที่จะปรับงานปรับเรื่องอะไรได้บ้าง ให้มันสอดคล้องกับเทรนด์ที่เป็นไปอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่ามีความนิ่งมากๆเมื่อเจอกับปัญหาต่างๆนั่นเอง ในมุมการงานของชาวตาช่างนั้นนะครับ ชาวตาช่างถือว่าเป็นคนที่ มีสมาธิในการทำงานที่ดีมากๆนะครับ ปัญหายากๆเนี่ยคุณจะสามารถแก้ไขได้ดีมากๆด้วยความนิ่ง คุณเชื่อในเรื่องของธรรมชาติ คุณรู้วิธีเอาจุดอ่อนออกจากงานของคุณได้ดีนะครับ คุณมักจะเป็นประเภทแบบเกาได้ถูกที่คันนะครับ ว่าปัญหาเรื้อรังต่างๆเนี่ย มันอยู่ตรงไหนตรงจุดไหนของเนื้องานของคุณกันแน่ คุณสามารถที่จะไปล้วงลูกได้ด้วยตัวเองได้อย่างถูกจุดถูกที่อีกด้วย งานเด่นๆนะครับของพวกคุณก็คืองานที่เกี่ยวกับพวกราชการหน่วยงานรัฐนะครับงานแก้ปัญหาให้กับธุรกิจที่มีปัญหาเรื่องยอดขาย เรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์ที่ไปไม่ถึงกลุ่มเป้าหมายประมาณนี้นะครับหรือว่างานด้านกฎหมายเหล่านี้ ชาวตุลชาวตาช่างก็ทำได้ดีอีกด้วย แล้วการงานในความปรารถนาของชาวตาช่างคืออะไรล่ะคำตอบก็คือคุณอยากที่จะให้การทำงานต่างๆของคุณราบรื่นไหลลื่นนะครับและความรู้ความสามารถที่คุณมี หรือทีมที่คุณมีเนี่ยสามารถแก้ไขได้ทุกปัญหาอย่างง่ายดายอย่างที่คุณจะเป็นอีกด้วยนะครับนี่คือความปรารถนาของคุณนั่นเอง ในมุมถัดไปในเรื่องของการเงินชาวตาช่างนั้นนะครับคุณหาเงินโดยการ ดีลงานกับภาครัฐนะครับหรือองค์กรใหญ่ๆนะครับ หาเงินจากการบริหารองค์กรหาเงินจากการเป็นที่ปรึกษาเป็นกูรูเป็นผู้รู้ เพื่อความสำเร็จในด้านการค้านะครับเรื่องของการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ๆเนี่ย เพื่อรับมือกับอนาคตที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง ส่วนเรื่องของเงินสดในมือนั้นนะครับชาวตุลนั้นถือว่าคุณจัดสรรได้ดีได้อย่างลงตัวได้อย่างสมดุลอีกด้วยนะครับ รายจ่ายต่างๆนะครับส่วนใหญ่จะเป็นไปเพื่อสร้างผลประโยชน์ในระยะยาวอีกด้วยนะครับบวกกับในการหาลูกค้านะครับ หุ้นส่วนใหม่ๆตัวแทนใหม่ๆนะครับที่พร้อมจะเติบโตไปด้วยกันกับตัวคุณนั่นเอง เรื่องของเงินหมุนเวียนระยะสั้นๆนะครับ ชาวตุลนั้นนะครับมักจะใช้กับการแก้ปัญหา ที่มันเป็นเรื่องยากๆและคลาคสังมานานเนี่ยให้ปัญหาเรื่องราวต่างๆเนี่ยให้มันดีมากยิ่งขึ้นหรือให้มันตกผลึกทางความคิด และมีโอกาสที่จะ แก้ไขปัญหาให้มันลดน้อยถอยลงไปนั่นเอง ส่วนการเงินในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะ คำตอบก็คือชาวตุลนั้นปรารถนาที่จะ ใช้เงินในการแก้ไขปัญหาให้น้อยที่สุดนะครับแต่ว่าแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกจุดมากที่สุดนั่นเอง ในมุมถัดไปนะครับก็คือเรื่องของความรักความสัมพันธ์หัวใจของชาวตุลนั้น ถือว่าคุณดูแลคุณแฟนคนรักของคุณ ดีมากๆนะครับ ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่ว่า ให้เรื่องของกำลังจิตกำลังใจเท่านั้นนะครับ แต่ว่าคุณนั้นยังช่วยแก้ไขปัญหา ต่างๆเนี่ยได้อย่างชะงักงันนักนั่นเองนะครับเรียกว่าแก้เรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่ายๆมากกว่าเดิมเยอะเลยนั่นเอง มันจึงทำให้บรรยากาศของความรักของพวกคุณออกแนวสไตล์แบบรีแลกซ์สบายๆอย่างพวกคุณต้องการอีกด้วย ซึ่งความรักของพวกคุณนะครับมีโอกาสที่จะพัฒนาไปอีกขั้นนะครับหรือเติมเต็มความรักดี มากยิ่งขึ้นนะครับในกรณีที่คุณเดินทางท่องเที่ยวไปในที่ไกลด้วยกันนะครับและเรียนรู้ซึ่งกันและกันให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับจะช่วยสร้างโมเมนต์ดีๆนะครับในเรื่องความรักให้มันดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วความรักความต้องการนะครับในแบบที่คุณปรารถนาคืออะไรล่ะ คำตอบก็คือชาวตุลนั้น ต้องการที่จะ ให้ข้อพิพาทต่างๆนะครับในเรื่องของความรักที่มันค้างคาอยู่ในใจเนี่ย ที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยให้มันตายไปพร้อมกับสายลมที่ผ่านไปหรือตายไปพร้อมกับ เวลาที่มันผ่านไปนั่นเองนะครับเรียกว่าให้มันหายไป คุณจะได้ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปนั่นเองและกลับกลายเป็นเรื่องที่สบายๆสำหรับพวกคุณสำหรับความสัมพันธ์ของพวกคุณนั่นเอง ในมุมถัดไปนะครับเรื่องของภาพลักษณ์ที่สังคมมองคุณชาวตุลพวกเขามองคุณอย่างไรพวกเขาแอบเชียร์อยู่ในใจแบบตัวโกงนะครับว่าเมื่อไหร่พวกคุณจะมีข่าวดีเรื่องความรักนะครับ หรือจะเคลียร์ใจในเรื่องของความรักได้อย่างแท้จริงนะครับและตกลงปรงใจที่จะวางอนาคตด้วยกันอย่างดีนั่นเองนะครับ หรือพวกเขามักจะแอบลุ้นว่านะเมื่อไหร่คุณจะสละความทุกข์ในจิตใจของคุณนะครับและเปิดใจสู่อนาคตที่ดีกว่านะครับ กับคนอื่นนะครับที่มีฐานะด้อยกว่าหรือ ที่มีฐานะทางสังคมต่ำกว่านั่นเอง และพวกเขาชื่นชมว่าคุณนั้นนะครับมีความสามารถที่จะวางตัวเป็นกลางได้ดีนะครับรวมถึงสร้างความสมดุลได้ดีในการแก้ไขปัญหาเรื่องยากๆให้กลายเป็นเรื่องง่ายดายมากขึ้นให้กลายเป็นเรื่องที่สบายๆมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ พวกเขานั้นมองพวกคุณ ในแง่บวกมากๆนั่นเองโอกาสและโชคลาภของชาวตุลในช่วงเวลานี้ คุณนั้นมีโชคลาภในเรื่องของความรักในเรื่องของการเงินด้วยนะครับเรียกได้ว่า มีโอกาสที่จะได้เรื่องของความรักที่ดีและการเงินที่ดีนั่นเอง แต่เหล่านี้จะสำเร็จมากน้อยเพียงใดนะครับก็อยู่ที่ว่าความเข้มแข็งของคุณนะครับกับแผนการระยะยาวของคุณนั้น คุณจะเปิดรับพลังงานบวกนะครับได้ดีขนาดไหนนั่นเองเป็นส่วนสำคัญอีกด้วย ซึ่งถ้าคุณเปิดรับได้มากก็ได้มากซึ่งถ้าคุณเปิดรับได้น้อยคุณก็ได้น้อยนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปนะครับเรื่องของตัวเลขนำโชคนะครับของชาวลัคนาและราศีตุลนั้น ดาวเด่นได้แก่เลข 3 เลข 2 และเลข 4 นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาและราศีตุลดูดวงช่วง15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ 67 นะครับหากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ